สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanbase The Football Files โดยผมนนท์แฟนเบส เรื่องเล่าที่ดูลึกลับ นักฟุตบอลที่เป็นตำนานและนักเตะหน้าใหม่ ปัจจัยต่างๆที่น่าสงสัยน่าขุดคุ้ย และหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลที่มีบางอย่างหายไป เหตุผลของเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ติดตามได้ใน Fanbase The Football Files
Stop Chelsea. Football needs it. The game is stop Cole Palmer. Stop.
If you start hearing voices, voices, I You're not such a fucking.
พรีเมียร์ลีก นอกจากเสียงเชียร์ แสงสปอตไลท์และนักเตะที่คุณรัก มันยังมีสิ่งอื่นที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกมฟุตบอลมันเต็มไปด้วยเสน่ห์ มนต์ขลังและเบื้องหลังที่น่าสนใจ วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังสองตำนานผีของสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลอนดอน เชลซี และอาร์เซนอล สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะไปดูเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาเป็นเรื่องเล่าที่น่าแปลกใจนะฮะว่าวงการฟุตบอลที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะมีมุมที่น่าขนลุกแบบนี้ด้วยจริงเหรอ Smiling Man แห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเป็นสนามเหย้าของเชลซีเปิดใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เดิมทีที่นี่ไม่ได้สร้างมาเป็นสนามฟุตบอลนะฮะแต่เป็นสนามกรีฑาก่อนที่เชลซีเนี่ยจะย้ายเข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า สนามนี้เป็นสนามที่สวยและใหญ่ สามารถจุผู้ชมเกมการแข่งขันได้ถึง สี่หมื่น กว่าคนเลย สนามแห่งนี้ฮะเต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำแต่มันก็มีเรื่องเล่าที่ลึกลับอยู่เรื่องหนึ่ง ที่แฟนบอลในท้องถิ่นนั้นน่ะต่างเคยได้ยินกัน แฟนบอลบางคนบอกว่าถ้าคุณเดินเล่นในสนามยามค่ำคุณอาจเจอชายคนหนึ่งที่ท่าทางแปลกๆสวมเสื้อโค้ทเก่าๆท่าทางสงบนิ่งไม่น่าวางใจ และเมื่อชายคนนั้นครับหันกลับมาที่คุณ เขาจะยิ้มด้วยรอยยิ้มที่คุณต้องร้อนๆหนาวๆแน่นอน รอยยิ้มที่ฉีกกว้างไปถึงแก้ม กว้างแบบเกินความเป็นมิตรกว้างเกินกว่ารอยยิ้มมนุษย์ปกติจะทำได้ ชายคนนี้ครับเขาถูกเรียกว่า Mister Smiling Man จากบทความของคุณโทบี้ไบรอัน Senior Sport Journalist ของสำนักงานข่าวออนไลน์ London World นะครับบรรยายว่า มีเรื่องเล่าที่ดังมากๆในกลุ่ม เอฟ ซี ของทีมสิงโตน้ำเงินคราม มันเป็นเรื่องที่มาจากแฟนบอลคนหนึ่งฮะ คุณรีเบคก้าเลลอส เธอเล่าว่าในช่วงพักครึ่งของเกมการแข่งขันระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนั้นฮะ เธอกำลังต่อคิวซื้ออาหารที่คอส ในระหว่างที่เธอกำลังก้มๆเงยๆเนี่ยฮะหางตาของเธอเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างจนเธอต้องหันหน้าไปมอง เธอพบชายแปลกหน้าครับกำลังมองมาที่เธอและยิ้มด้วยใบหน้าที่ผิดธรรมชาติ รอยยิ้มนั้นน่ะฉีกกว้างจนเธอต้องแทบช็อก และเพียงเธอคลาดสายตาจากชายคนนั้นแค่เสี้ยววินาทีครับ ชายคนนั้นก็หายไป เธอก็มาคิดว่า เธอเนี่ยคงแค่ตาฝาดหรือเปล่านะ หลังจากนั้นครับเธอกลับเข้าไปชมเกมต่อในครึ่งเวลาหลัง ระหว่างเกมเธอเห็นชายคนนี้อีกครั้งฮะ เขายืนอยู่ไกลๆบริเวณสุดทางเดินของสแตนที่เธอนั่งดูเกมฟุตบอลอยู่ ชายคนนั้นครับ ยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มแบบเดิม แล้วก็หายไปในทันทีที่มีคนเดินผ่านบังสายตา เรื่องเล่านี่มันยังไม่ได้ดังกระหึ่มขึ้นมานะฮะมันเป็นเพียงแค่ปากต่อปากในวงแคบๆเท่านั้นจนสัปดาห์ต่อมาครับเธอถูกรางวัลรัฟเฟิลของสโมสรเป็นรางวัลใหญ่ซะด้วย เธอได้รถฮะ แต่รถยี่ห้ออะไรแพงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะหาข้อมูลไม่เจอ รางวัลรัฟเฟิลครับคือรางวัลที่ได้จากการสุ่มจับฉลากมันเป็นตั๋วกิจกรรมสนุกๆที่ขายกันระหว่างเกม ราคาก็จะแบบย่อมเยาเนาะเพื่อให้แฟนบอลทุกคนครับสามารถมีโอกาสลุ้นรางวัลมีทั้งรถทั้งมือถือหรือตั๋วปีอะไรประมาณนั้น สรุปครับ นี่คือผีที่โด่งดังของสโมสรเชลซีเป็นผีที่ใครๆก็อยากมีโอกาสเจอบ้างเพราะเชื่อกันว่าครับถ้าใครเจอ Mister Smiling Man คุณจะโชคดี นี่เป็นผีที่ให้พรมากกว่าจะมาหลอกหลอนกันนะครับ ทางสโมสรเชลซีล่ะว่าอย่างไร ทางสโมสรไม่เคยยืนยันในเรื่องนี้นะฮะแต่ทางสโมสรเชลซีเองเนี่ยเคยจัดทัวร์ฮาโลวีนในสนามด้วยโดยใช้ตำนานเรื่องนี้เป็นหนึ่งในจุดขายเหมือนบอกไกลๆว่ามีจริงจ้ามาพิสูจน์ด้วยกันสิประมาณนั้น และนี่ครับคือตำนานผีของทีมเชลซีเนาะ Mister Smiling Man ครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าทุกคนเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้หรือเปล่าไออาการที่ให้คำตอบว่าคงตาฝาดไปมั้งเออขยี้ตาทีหนึ่งสิอะไรประมาณเนี้ยมันใช่อาการแบบนั้นจริงหรอ เพราะตัวผมเองเนี่ยเคยมีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันแบบนี้ครับแต่มันนะไม่เคยรู้สึกจริงๆว่าเอ๊ะกูตาฝาดไปแน่เลยขยี้ตาทีหนึ่งสิอะไรแบบเนี้ยไม่เคยฮะ มันจะรู้สึกแบบว่างเปล่า แล้วก็ทำอะไรกับมันไม่ได้เนาะแต่มันจะจำ และผมก็ไปใช้ชีวิตต่อแค่นั้นเลยหรือเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่เคยบอกตัวเองครับว่าต้องรู้สึกให้คำตอบอะไรแบบนั้นอันนี้ไม่แน่ใจนะครับมันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในหัวเฉยๆเลยเอ่อแชร์ให้ฟังเนาะอืม ครับเรามาต่อกันในเรื่องที่สองครับตำนานผีตัวที่สองเนี่ยเออไม่ใช่ผีที่นำความโชคดีหรือโชคร้ายอะไรมาให้หรอกนะฮะเรียกว่ามาเฉยๆมาให้คิดถึงหรือเปล่าเอออาจจะต้องใส่ question mark ไปนิดหนึ่งนะว่ามาทำไม จากรายงานสื่อดังหลายสำนักเขาเขาเล่าเรื่องนี้นะฮะ ผีที่ไม่เคยทิ้งสโมสรไปไหนผีที่สงบนิ่งและเป็นผีที่อาจถูกหล่อเลี้ยงจากพลังงานแห่งความรำลึกอะไรบางอย่างจากบุคลากรภายในสโมสร เฮอร์เบิร์ต แชปแมนแห่งไฮบิวรี่ ไฮบิวรี่ครับเป็นสนามเหย้าของอาร์เซนอลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม จนปิดตัวลงในปี สองพันหก นะฮะแฟนปืนใหญ่จำนวนมากเชื่อว่าแม้ว่าเราย้ายสนามไปแล้วเนี่ยนาฬิกาอันเป็นเอกลักษณ์ของสนามแห่งนี้นะก็ถูกนำไปประดับที่สนามใหม่อย่างอเมริสเตเดียมแล้วก็จริงแต่จิตวิญญาณของสนามเนี่ยไม่เคยไปไหน และที่ยังไม่หายไปอีกอย่างนะครับคือวิญญาณชายคนนี้ เขาคือชายที่มีชื่อว่าเฮอร์เบิร์ต เชปแมน ผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรอาร์เซนอลในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะเขาเสียชีวิตกระทันหันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ผ่านมาแล้วเกือบร้อยปีครับแต่เขา ยังคงอยู่ที่สนามแห่งนี้ พนักงานสนามหลายคนครับเล่าว่า เคยได้ยินเสียงฝีเท้าในโถงหินอ่อนตอนกลางคืน ใครที่เคยไปสนามไฮบิวรี่เนี่ยก็จะทราบว่าโถงหินอ่อนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะซึ่งโถงหินอ่อนเนี่ยครับคือจุดที่เป็น reception เออเป็นจุดที่มีรูปปั้นของคุณแชปแมนตั้งอยู่ บางครั้งครับในช่วงเวลาที่ทุกอย่างเงียบงันมันจะมีเสียงของตกเสียงประตูขยับเปิดปิด เสียงส้นรองเท้าหนังกระทบพื้นหินอ่อน เออมันจะมีอยู่เรื่อยๆเนาะหรือในบางครั้งเองเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าเคยมีใครเห็นเป็นรูปเป็นร่างอะไรขนาดนั้นหรือไม่นะฮะหรือมันอาจจะเป็นแค่เหตุการณ์ที่เป็นเสียงเฉยๆอย่างนี้หรือเปล่า ที่ไฮบิวรี่ครับ เชื่อกันว่านั่นคือคุณเชปแมน คุณเชปแมนครับเขามีความผูกพันกับสนามนี้มากแล้วก็เขามักจะกลับมาแสดงตัวให้คนสัมผัสได้ในช่วงเปิดฤดูกาล เลยเข้าใจได้ว่าคุณเชปแมนเนี่ยเขามาเป็นขวัญกำลังใจแหละครับถือว่าเป็นวิญญาณที่ดีเนาะถึงจะไม่ได้มาให้โชคลาภอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่ได้มาเอาเสียเสี้ยวอะไรไปจากเรา ฟุตบอลครับ บางทีก็ไม่ใช่แค่เกมของคนนะแต่อาจจะเป็นพื้นที่ของคนตายและบางทีวิญญาณที่มีความผูกพันกับสนามนี้มากๆเนี่ยอาจจะไม่เคยยอมออกจากสนามไปไหน วันหนึ่งครับถ้าเกิดคุณไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วเห็นรอยยิ้มกว้างๆในมุมมืดเนี่ยหรือได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆบนโถงหินอ่อนที่ไฮบิวรี่เนี่ยช่วยกรุณายกมือถือขึ้นมาแล้วเปิดกล้องทีนะฮะเอาแบบเออเสร็จแล้วก็เอามาฝากผมด้วยเนาะเราจะได้มีทีเด็ดในการเล่าเรื่องพวกเนี้ยในภาคสองแล้วครับ จบไปแล้วครับทั้งสองเรื่อง คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ เนื้อหาน่าสนใจหรือไม่ ดีไม่ดีอย่างไร ผิดพลาดตรงไหนสามารถเมนได้เลยนะครับ ทุกข้อมูลในคลิปนี้มาจากแหล่งอ้างอิง ส่วนความจริงครับต้องรอใครสักคนไปพิสูจน์แหละ สุดท้ายครับ ถ้าคุณชอบช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อี พี ต่อไปครับแฟนเบสจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง โปรดติดตาม วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดี